พระเอกของเราได้กลับมาเรียนในโรงเรียนเดิมหลังจากที่เขาได้ย้ายออกไปตอนอยู่มอต้น และเขาก็ยังมีเรื่องที่ค้างอยู่ในใจนั่นก็คือ ตัวเขานั้นแอบชอบนัตสึเมะซึ่งก็คือเพื่อนร่วมชั้นสมัยที่อยู่มอต้น แต่ว่านัตสึเมะเธอก็ดันกลับไปแอบชอบไอ้หนุ่มยักษ์คิวหัวเกรียนนั่น และมันเนี่ยก็มีชื่อว่าโซมะ และไอ้ที่มันระยำใจกว่านั้นก็คือไอ้โซมะเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนสนิทของเอตะหรือว่าพระเอกของเรา แต่ว่าในปัจจุบันที่เอตะคุงของเรานั้นกลับมาแล้ว ซึ่งก็เป็นช่วงท้ายของชีวิตมัธยมปลายก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายทำตามเป้าหมาย และเอตะของเราก็ยังคงแอบชอบนัตสึเมะอยู่เหมือนเดิม ส่วนตัวนัตสึเมะเองเธอนั้นก็ยังคงแอบปลื้มโซมะอยู่เล็กๆ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ได้อยากคบเป็นแฟนหรือว่าสานสัมพันธ์อะไรขนาดนั้น คือ feel ชื่นชมเฉยๆ เพราะว่าตอนนี้ตัวนัตสึเมะเองนั้นก็รู้ตัวดีว่าไอ้บักขำโซมะก็ได้แอบชอบโมริคาวะที่เธอนั้นเป็นสาววงโยสุดน่ารักเป่าทรัมเป็ตเป็นใครใครจะไม่ชอบอ่ะ และแถมตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ไอโซมะของเรานั้นจะพังงาดไปสารภาพรักกับเธอคนนั้น แต่ว่ายังก่อนกูขอตีเบสบอลทำใจแป๊บต่อจากนั้นแหละครับ คือมุ่งเลยไปสารภาพรักตามหาแทบตายสุดท้ายมึงพูดว่าพรุ่งนี้กูว่างนะ ตายห่าแถมดันเสือกเหลือบไปเห็นเพื่อนช็อต feel กูอีกทำกูปอดแหกเลยทีเดียว สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาจบที่ชวนกันไปอควาเรียมดีนะมีไลน์กลุ่มละ อย่างน้อยก็ได้ไลน์มาแบบเนียนๆวะขณะเดียวกันตอนนี้เองนะซึเมะเธอนั้นก็เริ่มมีใจให้กับหนุ่มเอตะของเราแล้ว โอ้โห ไอ้หนุ่มนี่มัน take care ดีจัด และความรักของพวกเขาของกลุ่มวัยรุ่นวัยฮอร์โมนพวกนี้นั้นจะเป็นยังไงต่อไป เพราะมันก็กำลังจะกไปมปลายกันแล้ว ที่พระเอกของเรานั้นก็ชอบนางเอก แต่นางเอกก็ไปชอบเพื่อนพระเอกอีกทีนึง ส่วนไอ้เพื่อนพระเอกเนี่ยมันก็ชอบสาวเล่นดนตรีและนี่ยังไม่รวมรับรุ่นน้องที่จะมาชอบพระเอกอีก แล้วรุ่นน้องคนนี้เนี่ยเธอก็ยังเคยขอนางเอกนะว่าขอเดทกับพี่เอตาได้ไหม แต่นางเอกตอบว่าไม่ แต่เธอก็อยากจะไปเดทอยู่ดี โอ้โห เป็นไงดุๆเลย กับอนิเมะเรื่อง Just Because หรือชื่อไทยก็คือ Just Because